ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิญอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะคะ เอิญจะพาทุกคนไปดู vlog กันเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเอิญเนี่ยจะพาทุกคนไปดูคอนเสิร์ต Taylor Swift กับเอิญด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอิญก็จะพาไปดูกิจกรรมอื่นๆที่เอิญทำภายในหนึ่งอาทิตย์กันด้วยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามไปดูกันนะ
언제나 내게 랄라랄랄랄랄라 노래가 되는 너, 넌 선율이 돼, 넌 리듬이 돼, 모든 것이 다 내 귓가에서 자꾸만 맴돌던 멜로디가 너였던 걸 발견.
เอิญไม่รู้ว่ามันเป็นเฉพาะที่เมืองไทยไหมนะคะ ที่ว่าแบบพอวันหยุดแล้วอ่ะเราก็จะแบบต้องทำงานอยู่อะไรเงี้ยคือที่สวีเดนอ่ะตอนเนี้ยสมมติเอิญหยุดตั้งแต่วันพุธใช่ไหมคะแบบพฤหัสศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์หยุดอย่างเงี้ยก็คือแบบระหว่างวันที่เอิญหยุดอ่ะมันก็จะไม่มีงานไม่มีอีเมลเข้ามาเลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เรากลับมาทำงานรีซูมเนี้ยเราก็จะมีความกังวลนิดๆว่าเฮ้ยมันจะมี message หรือมันจะมีอะไรหรือเปล่าคือเวลาเปิดเมลทีก็จะแบบกลัวทีว่าเออมันจะมีอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเพราะว่าแบบเราหยุดไปนานอะไรเงี้ยเออเอิญก็ต้องมาแบบน่ากลัวมาก <laughs> เอิญไม่รู้ คอมอยู่ไหนคะอยู่นี่อึ๊บ นี่นะคะ เอิญไม่ได้ชาร์จเลยทุกคนตั้งแต่ทำงานวันสุดท้าย ซึ่งก็คือวันพุธที่ผ่านมานะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ก็ <laughs> ห้าวันที่เอิญไม่ได้ชาร์จเลยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องเอาไปเสียบชาร์จเนาะ เหมือนอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหม eighteen inbox คือเราก็แอบสยองสยองนิดนึงว่าแบบเออมันจะมีอะไรไหมอะไรเงี้ยแบบสิบแปดอีเมลหรือว่าบางทีก็อาจจะเยอะกว่านั้นใช่ไหมคะเดี๋ยวอันนี้คือแบบอีเมลของห้าวันรวมกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปเปิดเช็คนะคะทุกคน เอิญเพิ่งรู้นะคะว่ามีคนเยอะมากเลยนะคะทุกคนที่เดินทางเข้ามาที่ Stockholm เพื่อมาดูคอนเสิร์ตของ Taylor Swift นะคะเพราะว่าที่ Stockholm เนี่ยเขาจัดกันทั้งหมดสามวันเลยทุกคนก็คือวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า พฤษภานะคะก็เอิญกับเพื่อนนะซื้อตั๋วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะทุกคนก็คือพอเขาเปิดให้ซื้อวันแรกเอิญกับเพื่อนก็ซื้อตั๋วเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แบบ last minute ที่เราจะต้องมานั่งหาตั๋วเทเลอร์กันนะทุกคนก็เอิญกับเพื่อนนะจองไปวันที่สิบเก้าซึ่งก็คือเป็นวันสุดท้ายนะคะมันเป็นวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยจะไปกันวันอาทิตย์นะคะทุกคนอืม แต่ว่าเอิญกับเพื่อนก็แบบเช็คกฎก่อนที่จะเข้าไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหมคะทุกคนเพื่อที่แบบเราจะได้ไม่แบบเอาของที่เขาไม่ให้เอาเข้าฮอลไปอะไรเงี้ยก็คือเอิญอะตกใจนิดหน่อยเพราะว่าที่สวีเดนอะมันมีกฎทุกคนก็คือเป็นแบบเป็นกฎที่ออกโดยตำรวจเลยนะคะ ว่าเราอะห้ามเอากระเป๋าเข้าไปทุกคนไม่ว่าจะกระเป๋าอะไรก็ตามก็คือกระเป๋าตังก็ไม่ได้นะคะ กระเป๋าใบเล็กๆก็ไม่ได้คือ any form of ที่มันเป็นกระเป๋าอะคือเอาเข้าไม่ได้เลย ถุงพลาสติกอะแบบถุงใสก็เอาเข้าไม่ได้นะคะ คือแบบเราต้องไปแต่ตัวจริงๆ คือเราเอาของอะไรเข้าไปไม่ได้เหมือนแบบกระเป๋าอะทุกคนเอาเข้าไปไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งเอิญอะค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึงเพราะว่าเอิญเห็นที่แบบประเทศอื่นอย่างแบบปารีสหรือว่าที่แบบซิดนีย์หรืออะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเขาสามารถมีกับแบบ small bag หรืออะไรอย่างงี้กันได้ใช่ปะก็คือกฎของแต่ละคอนเสิร์ตเดียวกันก็จริง แต่ว่ากฎอะก็จะเปลี่ยนแปลงตามประเทศนั้นๆนะคะ ก็คืออย่างใน Stockholm สวีเดนอะก็คือเขาไม่ให้เอากระเป๋าเข้าไปเลย เอิญก็เลยต้องไปกับเพื่อนแบบตัวเปล่าๆนะคะทุกคนเอ่อคนที่มีแบบว่าโรคประจำตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือพกไปได้แต่ว่าก็จะต้องมีใบรับรองแพทย์หรือว่าแบบใบที่ออกโดยคุณหมอนะคะ ว่าเออเราต้องทานยาอันนี้หรืออะไรอย่างงี้จริงๆ ซึ่งมันก็ค่อนข้าง strict ประมาณนึงเลย แล้วก็สาเหตุที่เขาต้องแบนกันหนักขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามันมีแบบว่า terrorist attack นะคะ ก็คือเขาก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยแบบมากๆอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เข้าใจได้แต่จุดหนึ่งที่เอิญแบบแอบเคืองนิดๆก็คือแม้แต่ถุงพลาสติกหรือกระเป๋าใสอะก็คือยังเอาเข้าไปไม่ได้ ซึ่งเอิญรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบแอบเกินไปนิดนึงสำหรับคนที่กำลังจะไปคอนเสิร์ตนะคะ ถ้าใครอยากบินมา Stockholm เพื่อมาดูคอนเสิร์ตอะไรก็ตามทุกคนเอิญเลยแบบรู้สึกว่าอยากแนะนำให้ไปดูที่อื่นมากกว่าถ้ามันมีที่อื่นนะ เพราะว่าเอิญรู้สึกว่าที่สวีเดนนะกฎมันเยอะมากแล้วกฎบางอย่างคือมันแบบ คือมันอาจจะแบบ a bit too extreme ไปนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าถ้าใครอยากบินมาเพื่อมาดูคอนเสิร์ตก็ recommend ให้ไปที่อื่นดีกว่านะคะ อืม แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเอิญกับเพื่อนทำ friendship bracelet เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เลือก outfit ที่จะใส่ไปแล้วด้วย ตอนแรกเอิญอยากใส่กางเกงขาสั้นตัวหนึ่งมากที่เอิญมีอยู่แล้วแล้วเอิญก็รู้สึกว่าแบบตัวกางเกงตัวนี้มัน perfect มากๆสำหรับแบบคอนเสิร์ตนี้นะคะ แต่ว่าพอเอิญลองขึ้นมาแล้วเนี่ยเอิญรู้สึกว่าแบบ it's too short like คือสำหรับเอิญรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับคอนเสิร์ตเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องแบบเดินทางด้วย แล้วก็เราจะต้องแบบไปเต้นด้วย หรือว่าเราจะต้องไปแบบอะไรเงี้ยเอิญรู้สึกว่า if it's too short then มันอาจจะไม่ comfortable อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอิญก็เลยเลือกที่จะใส่แบบที่มัน comfortable ดีกว่านะคะ ก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะขนาดนั้นอืมหลักๆก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เนื่องจากเป็นวันศุกร์แล้วเดี๋ยวเราจะไปคอนเสิร์ตวันอาทิตย์แล้วก็ยังพอมีเวลาทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วเดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนไปดูกิจกรรมอย่างอื่นของเอิญก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้แบบ directly ถ่ายที่คอนเสิร์ตอย่างเดียวเลย Hello good morning นะคะทุกคนดีเดย์ก็อันนี้นะคะที่ป๊าป๊ากลับมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็เอิญมีฝากป๊าป๊าซื้อมานะคะ เอิญก็จะได้เป็นตัวนี้มาคือเอิญนะกดสั่งในแอปส้มนะคะทุกคนแล้วก็ได้น้องมาสามสีจริงๆมีสีอื่นด้วยแต่เอิญรู้สึกว่าแบบสามสีเนี่ยคือ combination มันน่ารักมากมันใส่แล้วมีความแบบเออมันใช่เลยอะไรเงี้ยเอิญก็เลยสั่งมานะคะ เป็นสามสีนะทุกคนก็เดี๋ยวเอิญจะเอาไปคอนด้วยนะคะอืมแต่เดี๋ยวตอนนี้เราไปเตรียมตัวกันดีกว่าตอนนี้จะสิบโมงแล้วนะคะ เอิญนัดเพื่อนไว้เที่ยงเนาะทุกคนอืม อันนี้เป็นชุดที่เอิญเตรียมไว้นะคะทุกคนก็เป็นชุดที่เอิญซื้อไว้นานมากๆแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะไปใส่โอกาสไหนนะคะ เอิญก็เลยประกอบกับว่ามันมี Eras Tour นะคะแล้วเอิญก็นึกถึงตัวนี้ขึ้นมาเลยแบบพอปขึ้นมาในหัวเลยนะคะว่ามันจะต้องเป็นตัวนี้แหละทุกคน เอิญจะต้องใส่ตัวนี้นะคะ ก็เลยนี่เดี๋ยวจะเป็นเสื้อที่เราใส่ไปนะคะ แต่ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการโป๊หรือใดทั้งสิ้นเอิญจะใส่เสื้อกล้ามไปด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าหลักๆก็คือตัวนอกก็จะเป็นตัวนี้นะคะ น้องก็จะมีความแบบ bling bling นิดนึงทุกคน เอิญอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือใส่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะเป็นกางเกงสีดำนะคะ คือตอนแรกเอิญจะใส่กางเกงสีขาวแหละ แต่ว่าเอิญรู้สึกว่าเอิญกลัวมันเลอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะต้องแบบไปนั่งที่พื้นรออะไรเงี้ยหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน เราอาจจะต้องแบบนั่งพื้นหรือนั่งบริเวณที่มันไม่ค่อยสะอาดนะคะ เอิญก็เลยรู้สึกว่าเออเอิญไม่อยากเอากางเกงสีขาวตัวเองไปเลอะนะคะ ก็เลยอยากจะใส่เป็นเออตัวเนี้ยเป็นกางเกงสีดำแล้วก็เป็นเสื้อตัวนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งเอิญว่ามันก็เข้ากันอยู่ เดี๋ยวเอิญใส่แจ็คเก็ตด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากอืม แต่ก็จะมีบางอย่างที่เอิญเสียดายเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็คือเราเอากล้องเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าเอิญตั้งใจว่าก่อนจะเข้าคอนเอิญจะ vlog ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนก็แบบเก็บภาพบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนดูด้วยนะคะ แต่ว่าปรากฏว่า Friend Arena นะคะเขาออกกฎว่าไม่ให้พกกล้องอะไรเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอากล้องไปไม่ได้เพราะถ้าเราเอาไปเราก็ไม่รู้ว่าจะไปฝากไว้ตรงไหนถูกไหมทุกคนเอิญก็เลยแบบว่าเอาไปไม่ได้นะคะ เพราะงั้นหลังจากออกจากบ้านเนี่ยทุกอย่างก็จะถูกถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือของเอิญนะคะ ทุกคนก็ขออภัยในความคุณภาพอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าโอเคมากนัก เพราะว่าเราถ่ายด้วยมือถือนะคะ ก็แต่เดี๋ยวจะเป็นไงก็ตามไปดูกันเนาะทุกคนอืม อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแต่งหน้านะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเอิญก็จะเตรียมตัวออกแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องรีบไปนะคะ ทุกคน อืมกองทัพเดินด้วยท้อง by เชฟแพรเออก็คือกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปที่ concert hall เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปหิวโหยกันอยู่ตรงนู้น ใช่ไหมอืม กินไม่หมด
ไม่ต้องเยอะมากนะ
ไหวแค่ไหนอะ
พอแล้วพอพอ
เองนิดนึงนิดนึงอะ
พออืม
กินไม่หมดอะ แล้วถ้าแสงไม่ดีนะ ก็คือภาพแตกยับเลย นี่คือถ่ายต้องเอากล้องมา
ภาพแตก
อืม
อ้าว
ถึงขั้นมาอ่านกฎอีกรอบหนึ่งเมื่อเช้าเว้ย
อืม
ขึ้นว่าอะไรรู้ป่ะ No camera is allowed.
ว่า เอาเชิญนั่งค่ะ
เอาดีๆนะผิดแล้วแก้ไม่ได้นะเพราะไม่มีเครื่องสำอางอะไรแก้นะ
เข้าใจเข้าใจชมพูใช่ไหมโทนชมพูโอเคโทนชมพู โอเคลืมตา เดินทางไม่สายฉันนะกำลังจะขึ้นรถไฟแล้วฉันมากับคนนู้นคนนี้ฉันไม่มีทางสายวันนี้ อุ้ยเขา exchange กันแล้ว
ก็เช็คสิ
Maybe this one, isn't it? Yeah. Can you guys write on my back?
Yeah, sure. Yeah, of course. We
I hope, hope they're not gonna shake cross.
กันมือกัน
เฮ้ยเอาเขาได้ดีไหม
ได้นี้แล้วไงได้นี้แล้ว แล้วเดี๋ยวดึงป้ายออก แล้วเราก็จะ
ก็คือไม่เห็นตานะ
นี่ทำไมเห็นกว่า
นี่ โอ้ยแบบไปกล้องหน้าแล้ววะอะไร
เอาไปทางนู้น หนึ่งสองสาม
มันไหนปิด ไม่ค่อยได้ยินเสียงพวกเราเหรอ สงสัยเสียงดัง
Paramore Paramore yeah. สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ คือทิชชู่อยู่ในหูเรียบร้อย เอิญก็ไม่รู้ว่าจะต้องเอา earplug มา ค่ะ อ๋อโอ้ เออ นี่จ้ะทิชชู่จ้ะอยู่ที่หูจ้ะ
No, that's my
Feels crazy to me that this weekend has been the very first time I've ever played a show in Sweden. That feels crazy to me. Best, most generous crowds on earth, and we will never make the mistake of not coming to see you again. We're always gonna come see you again. Another wild thing that you've done. So basically this weekend, the crowds that have come to see us were kind enough to break the attendance record for this building, but I'm, I'm about to tell you that tonight, you have just re-broken the all-time attendance record for this building. There have never been this many people in this room before, and I am so grateful to you. Whether you're from around Stockholm, whether you're from Sweden, whether you came here from somewhere else to be at this show, thank you for joining us this evening on the Eras Tour. I'm just, I mean, this is exhausting, you know, like we are never getting back together.
The world goes on another day, another drama, drama.
Since I was twelve years old, since I started writing songs, you know, I've, I've loved the feeling of getting to play shows and connect with you this way, and look in your eyes and dance with you and sing with you. And the one thing I regret is that we didn't get to bring every single tour that I've ever done <laughs> to Stockholm, Sweden. We should have done that.
You heard the rumors from me,
Can't believe of what she said most times, but this time it was true.
I'm only seventeen, I don't know anything, but I know I miss you.
Jag älskar er alla!
I need you tonight. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, thing is so. So call me out, call me out, baby.